จนสุดท้ายพี่ที่เป็น post produce ครับ
อืม
เขาขึ้นมา แล้วเขาหยิบอะไรสักอย่างไปไม่รู้
ครับ
แล้วเขาลงไปข้างล่างพอลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บเขาจับตัวน้อง
อืม
แล้วก็ถือมาเป็นขนมปัง
อ่า
เล็กๆแล้วเขาพูดเลยในนามของพระเยซูเจ้าเจ้าไม่มีสิทธิ์ในร่างนี้เอาขนมปังยัดปาก
ประสบการณ์ที่ไปเจอมาในกองถ่ายแล้วก็เจอทั้งกองเลย
เจอทั้งกอง
แล้วก็มีเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมต้องให้พี่ชิงเล่าแต่ว่าพี่ชิงทำอะไรในกองถ่ายอะครับ
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับครับ
อ๋อนะฮะและเหตุการณ์ที่ว่านี่มันย้อนกลับไปนานหรือยังครับ
อ่าประมาณห้าปีได้ ห้าปีที่แล้ว
สถานที่
สถานที่อยู่ที่ ถ้ำที่ภาคใต้ครับ
อืมเป็นถ้ำ
คือต้องเกริ่นก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ครับ
เป็นหนังเกี่ยวกับคริสเตียน
อืม
เป็นหนังเกี่ยวกับความเชื่อของของคริสเตียนซึ่งซึ่ง
อืม
เราก็ได้ร่วมกันทำแต่ว่ามีครูกฎอยู่บอกกับทุกคนไว้ว่ามันไม่มีบวงสรวง
ครับ ไม่มีบวงสรวง
ไม่มีบวงสรวง
เดี๋ยวนะปกติเนี่ยเวลาที่เราถ่ายละครหรือว่าทำงานแบบนี้มันต้องมีการบวงสรวงเส้นไหว้
ครับ ใช่
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแต่นี่ไม่มี
ใช่ ไม่มี
อ่า
ไม่มีทั้งบวงสรวงเปิดกล้อง
ครับ
แล้วก็ไม่มีการไหว้ตอนเช้าของทุกๆวันที่ถ่าย
อืม
เป็นความเชื่อแบบคริสเตียนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคริสเตียนเขาเขาจะไม่ไหว้
อ่า ครับ
อ่ะเราก็ไม่มีปัญหา
อืม
เราก็ทำงานได้ทีนี้เราก็ถ่ายในกรุงเทพก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วมันจะมีคิวลงไปที่ทางใต้
อืม
ไปถ่ายในถ้ำกำลังถ่ายถ่ายกันอยู่ถ่ายถ่ายกันอยู่
ครับ
ได้ยินเสียงเหมือนหม้อแปลงระเบิดครับในถ้ำ
ครับ
ปังปัง แต่ข้างนอกอ่ะไม่ได้ยิน
อืม
คือเรารู้สึกว่าเรานึกว่าฝนตก
อ๋อ
เรานึกว่าฝนตกปรากฏว่าออกมาถามข้างนอกเขาบอกว่าเฮ้ยข้างนอกฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้อง
อ่า
อ่ะก็ไม่มีอะไรก็ก็ถ่ายไปแล้วทีนี้ด้วยนางด้วย acting ของน้องเขาอะก็จะเป็นเหมือนคนแก่ธรรมดาผมก็เห็นมาโดยตลอด
อืม
คัดสุดท้ายอะครับตอนที่ถ่ายผมเองอะเห็นกับตากล้องคือจากเดิมน้องเขาเดินธรรมดา
อืม
อันนี้พอ action เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเดินอย่างงี้
อุ้ย
อืม
เดินเข้าฉากไปเลย
เหรอ
ครับเดินแบบเหมือนยักษ์แบบเงี้ย
อ่า
เดินเข้าไปแล้วก็ไปเล่นและแล้วตัวนักแสดงที่ต้องโดนทำร้ายอะครับ
อ่า ครับ
โดนตบจริงหมด
เฮ้ย
ตบด้วยความแรงแล้วเหมือนอินอันนี้ตอนนั้นตอนนั้นเราก็นึกว่าอิน
อืม
ตีตีตีใหญ่เลยตีจน cut
อืม
พอ cut เสร็จปุ๊บโอเคผ่านออกมาข้างนอก
อ่า
น้องเขาเงียบๆก็ไม่ได้พูดอะไรพอถ่ายที่ถ้ำเสร็จเราก็ย้ายไปถ่ายอีกจังหวัดหนึ่ง ที่กระบี่
ครับ
อยู่ดีฝนก็ตก
อืม
ตกมาแบบแดดดีๆเลยนะครับตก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  ผมก็ด้วยผมคือผมมาเป็นคนเชื่อทั้งพุทธทั้งคริสต์ผมเชื่อหมด
อ่า
ผมก็เลยบอกกับผู้กำกับว่าเฮ้ยพี่ เราไม่มีโอกาสกลับมาถ่ายตรงนี้แล้วนะ
อืม
ทำไมพี่ไม่อธิษฐาน
อ่า
เพราะว่าเรามาทำหนังให้พระเจ้าพี่ผมว่าพี่น่าจะไปอธิษฐานหน่อยนะ
อืม
เขาก็บอกโอเคโอเค พี่ก็หายไปประมาณ สิบห้านาทีมั้ง
อืมอืม
ฝนหยุด
หยุดจริงๆ
หยุดจริง
เออ
หยุดจริงเลยหยุด แล้วเขาก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยชิงรีบถ่ายเถอะ
เออ
บอกโอเคได้พี่รีบถ่ายแต่กล้องเขาจะตั้งกล้องอยู่บนอ่า ทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ
อืม
แล้วตัวน้องอ่ะมันจะมีเกาะกลางน้ำอยู่
ครับ
อืม
ก็ต้องพายเรือไปส่งน้องน้องก็จะนั่งอยู่
อืม
น้องเหมือนนั่งแบบนั่งรอพระพรประทานอะไรประมาณเนี้ย ถ่ายเสร็จ คัด จะขออีกเทคนึงตอนนั้นประมาณห้าหกโมงละ
อ่า
ฝนเริ่มตกลงมาอีกรอบหนึ่ง พอฝนเริ่มตกมาอีกรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บอ่ะ ก็ต้องไปรับน้องกลับมาเพราะเดี๋ยวน้องเปียก
อืมอืม
พอพายเรือขึ้นฝั่งมาเสร็จปุ๊บ ตัวพวกผมมาอยู่บนบนบนสะพาน
อืม
พอ ลงถึงพื้นเสร็จปุ๊บ น้องเขาเกิดอาการเลยครับ
อ่ะอ่ะ
เป็นยังไงฮะ
ร้องอ๋อ พวกมึงไม่เคารพกู
เฮ้ย เหรอ
พวกมึงไม่เคารพกูพวกมึงดูถูกกู
มาแล้วเสียงเขาอะ
เสียงเขาเป็นเปลี่ยนเสียงเลยครับเสียงโทนเสียงเปลี่ยนเลย
ไม่ใช่โทนเสียงน้อง
ไม่ใช่โทนเสียงน้องปกติน้องเขาก็จะพูดปกติน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้พูดออกมาเหมือนเสียงแหบๆอ่ะพวกมึงไม่เคารพกู
อ๋ออ๋อ ครับ อ๋อ
ทุกคนก็ตกใจแล้วตอนที่ที่ที่ข้างล่างมันจะมีสวัสดิการเป็นเป็นกระเทยแต่ว่าตัวใหญ่
อ๋อ ครับ
น้องก็จะดิ้นก็ไปล็อกไว้
เออ
ล็อกไว้ไม่ขยับตอนนั้นก็บอกว่า ดิ้นแรงมากคือล็อกกันอยู่ประมาณสองสามคนน่ะ
อืม
แล้วตัวสวัสดิการบอกว่าตอนนั้นเวลาน้องพูดออกมา กลิ่นเหม็นมาก กลิ่นเหม็นแบบเหม็นเน่าเลยครับกลิ่นเหม็นแบบสุดๆไปเลย
อืม
และในขณะที่กำลังแบบพวกมึงไม่ดูแลกูมึงไม่เคารพกูอย่างเงี้ย เราก็เอ้ยไม่รู้จะทำยังไงละ
อืม
ก็เลยตัดสินใจแบบเฮ้ยพี่เอาไงดีวะยังไม่รู้จะทำยังไง ทีมงานคนหนึ่งจะเอาสร้อยพระไปคล้อง
เออ
อืม
ภูมิกับบอกห้าม
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าห้าม
เออ
ไม่ได้ห้ามห้อยห้ามห้ามสวมผมว่าเอาเอาไงดีวะต่อไม่รู้จะทำไงทีนี้มันจะมีพี่คนหนึ่งเขาเป็น
เออ
post produce ครับเขาก็จะเป็นคริสเตียนเหมือนกัน
เออ
เขาอยู่ดีเขาก็เดินลงไปเลย
เออ
เดินลงไปเดินลงไปเสร็จปุ๊บคำแรกที่ผมได้ยินจำไม่ได้นะครับแต่ประมาณนี้ฮัสกาบาเซบัสบาบา
อืม อะไรอ่ะ
แล้วตัวของ น้องอะครับก็ตอบกลับอาบาเลเบเรยินมาราโบ เหมือนหนังเรื่อง Exorcist อะครับ
อืม
เขาคุยภาษาโบราณกันอะ
เออ
อาภาษาบาดาเบบาตัวผู้หญิงก็ตอบกลับเอเลเซเบสเกรบาดาบาลา พอเริ่มพูดปุ๊บทีนี้ช่างแต่งหน้าผมมาอยู่ดีๆก็ตัวสั่น
อืม
สั่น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 บอกเฮ้ยพี่เป็นไร ช่างทำผมบอกเขามีองค์เจ้าแม่กาลี
หมายถึงหมายถึง
อืม
ทีมเสื้อผ้าไอทีมทีมแต่งหน้าเนี่ยเขามีองค์เจ้าแม่กาลีองค์กำลังจะเข้า
อืม ครับ
อ๋อ
ก็สั่นอยู่เงี้ยตึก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 ผมว่าเอาข้างล่างก็มี
เออ
มีคริสละ
นี่ก็หนึ่ง
นี่นี่มาอีกแล้วเจ้าแม่กาลี
มาแล้วอีกหนึ่งอืม
จะพระเอก
อืม
เดินขึ้นบันไดมาขึ้นขึ้นปีนบันไดขึ้นมาครับแล้วก็ทืบเท้าแบบ ผมคือผมรู้อย่างหนึ่งคือพ่อแก่ลง
อ่า อืม อันนี้คือใครพระเอกอืม
พระเอก พ่อแก่ลงตาขวางแล้วเดินทืบเท้าแล้วเดินปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
อ๋อ
อ๋อ
และในขณะเดียวกันผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนอ้วกดังมากเลยจากปลายสะพานโอ้
อืม
โอ้ โอ้ผมรีบเดินไปจะดูคนขับรถตู้ที่สนิทกับผมเขาเป็นคนกระบี่เขาห้ามบอกชิงไม่ต้องไป
อ่า
ทำไมพี่ พี่คนนั้นอะเขาเป็นองค์กวนอู
องค์คุณอุ้ย อ่า
แล้วตอนนั้นระหว่างนั้นอะตรงนั้นอะข้างล่างก็พูดภาษาไปอาซาบาเลเมทางนี้ตัวสั่น
อ่า
พระเอกเราพอแก่ขึ้นเดิน
โอ้โหโอ้โห
ทางตรงนู้นก็ยังโอ้ โอ้ไม่เลิกคือล้อมน่ะ
คือแสดงว่าตอนนั้นสถานการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลย
วุ่นวายหมดเลย
อ่า
วุ่นวายหมดวุ่นวายหมดจนแบบเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นไม่ทุกคนก็กลัวกัน จนสุดท้ายพี่ที่เป็น post produce ครับ
อืม
เขาขึ้นมา แล้วเขาหยิบอะไรสักอย่างไปไม่รู้
ครับ
แล้วเขาลงไปข้างล่างพอลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บเขาจับตัวน้อง
อืม
แล้วก็ถือมาเป็นขนมปัง
อืม
อ่า
เล็กๆแล้วเขาพูดเลยในนามของพระเยซูเจ้าเจ้าไม่มีสิทธิ์ในร่างนี้เอาขนมปังยัดปากพุก น้องหลุดเลยพุช
อุ้ย
เฮ้ย คือหลุดคือหมายถึงว่าน้องน้องน้องกลับมาเป็นปกติ
ใช่ล่วงเลยพุด พอน้องหมดแรงปุ๊บปุ๊บทุกอย่างหมดเลยตรงนู้นเสียงอ้วกหาย
อ่า
พระเอกเราปุ๊บกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อ่า
พี่คนนี้กลับมาเหมือนเดิม
พร้อมกันเลยเหรอฮะ
พร้อมกันเลยครับ
เฮ้ย เหลือเชื่อ
น่าแปลกอ่ะ
แล้วก็เรื่องมันยังไม่จบ
อ๋อ
คือพอหลังจากพาน้องเขาขึ้นมาบอกเฮ้ยเอาไงต่อดีวะผู้กำกับก็มาถามบอกเฮ้ยพี่เลิกกองเถอะบรรยากาศแม่งไม่ดีแล้วละวะเลิกเถอะเลิกเถอะตอนนั้นว่าหกโมงกว่าแล้วฟ้าเริ่มมืดละ ก็เลยส่งน้องเลยเฮ้ยงั้นรีบส่งน้องออกจากพื้นที่เลยรีบขึ้นรถตู้ฟ้าขึ้นรถตู้ไปถึงโรงแรมพอขึ้นรถตู้ไปถึงโรงแรมเสร็จปุ๊บผมก็เป็นพวกแรกเพราะผมต้องไปดูนักแสดงไงกับผู้กำกับขึ้นไปเสร็จปุ๊บอ่ะส่งน้องขึ้นห้องเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะผมขึ้นห้องผมนอนห้องเดียวผู้กำกับ ผมเข้าห้องไปเสร็จปุ๊บผมรู้ละเดี๋ยวต้องมีอะไรแน่ๆเพราะว่าพี่พี่พี่ที่เป็น post produce คนที่ไล่เมื่อกี้เขาขึ้นมาด้วย อ่ะเดี๋ยวต้องมีอะไรแน่นอนเขาต้องอธิษฐานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแน่นอนผมก็เลือกที่จะอาบน้ำก่อน
อืม
ก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็อ่าอ่ะน่าจะได้เวลา ออกไปผมออกไปเสร็จปุ๊บภาพที่ผมเห็นคือตัวผู้กำกับกำลังนั่งคุกเข่าอยู่
อืม
โดยที่มี post produce จับหัวอยู่นี่ แล้วกำลังท่องบทสวดอยู่
อืม อืม
พอท่องบทสวดเสร็จปุ๊บผมก็อ่ะ ไม่ได้เรื่องแล้ว เสียงประตูห้องเคาะดังมากปัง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 ผมว่าใครวะกำลังจะไปเปิดประตูผู้กำกับบอกเฮ้ยอย่าเปิด
อืม อ๋อ อืม
ผมว่าอ้าวเหี้ยเข้าห้องน้ำต่อ
อ่า
เข้าไปนั่งรอเอออะไรวะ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 จนแบบผ่านไปประมาณยี่สิบนาที เปิดออกมาดูใหม่เฮ้ยพี่โอเคยังเฮ้ยโอเคแล้วชิงออกได้เลยผมก็รีบวิ่งลงมาที่ชั้นล่างชั้นหนึ่ง
เออ
ไปบอกทีมงานที่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้มีใครขึ้นไปขอป่ะ
อ่า
ไม่มี
เอาแล้วใครอ่ะ
เช็คกับทางโรงแรมไม่มี
อ่า
ไม่มีใครขึ้นไปชั้นสองและไม่มีใครเคาะประตูเลย
อ่า เอาแล้วเสียงมายังไง
แล้วระหว่างที่กำลัง ใช่แล้วระหว่างที่คุยกันอยู่ผมก็เห็นพี่ post produce ว่าคือข้างล่างมันเป็นระเบียงฮะเป็นห้องห้องโรงแรมที่มีระเบียงด้วยผมเห็นพี่เขาเดินผ่านไป
อ่า
ว่าเดินผ่านทำไมเดินเหมือนเหมือนท่องอะไรสักอย่างอ่ะผ่านไป ผ่านไปผ่านไป พอเสร็จเรื่องปุ๊บ <coughs> ก็มีการเรียกประชุม
อืมอืม
ก็ขอหัวหน้าทีมมาประชุม <coughs> เพื่อที่จะแบบ ปรับความเข้าใจ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาบอกว่า เหตุการณ์มันคืออย่างนี้ เหตุการณ์คือผมไปรู้จักน้องมาก่อนเลยว่า
อืม
น้องเขารู้สึกไม่ดีมาตั้งแต่ที่ถ้ำนั้นแล้ว
อืมอ่า
ตอนที่บอกว่าเดินเหมือนยักษ์อะครับ
ใช่
บอกว่ารู้สึกไม่ดีนะแต่เขาไม่กล้าบอกใคร
อ่า
และด้วยความที่ทีมงานทั้งหมด สนิทกัน ดันมีทีมงานคนหนึ่งที่เพิ่งมาใหม่คือไม่รู้จักใครเลย มาเป็นตำแหน่งเสื้อผ้า
อ่า
น้องไปบอกว่ารู้สึกไม่ดีเขาห้ามไหว้
อ่า
เขาก็เลยซื้อกล้วยมา
อ่า
แล้วก็ให้น้องอ่ะจุดธูปไหว้
เหมือนไปแอบไหว้
ไปแอบไหว้
อ่า
พอไปแอบไหว้เสร็จปุ๊บย้อนกลับไปวันนั้นที่ฝนตกอะครับเออ
อืม
ที่ผมบอกว่าให้พี่ไปอธิษฐานสิอะ
ใช่
พี่เขาไปเจอ พี่เขาก็เลยไปทำพิธี พัง
อ๋อ คือไปพังไอ้ที่น้องเอากล้วยอะไรมาไหว้เนี่ยนะ
ใช่
เนาะ
พอพังเพราะเขาไม่ไม่คิดคิดไม่ได้ไงครับ
เขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อ
อืม
พัง
ครับ
พอพังเสร็จปุ๊บเขาย้อนกลับมาแล้วคุณบอกให้รีบรีบถ่ายให้เสร็จให้เร็วที่สุดแล้วหลังจากนั้นเรื่องก็เกิด
เออเออเออ โอ้โห
เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแบบทางความเชื่อเขาอธิษฐานไว้แล้ว
อืม อือหือ
อธิษฐานครอบคลุมแบบเอาไว้แล้วแค่ขอความร่วมมือว่าอย่า
อ่า
อย่าแบบ อย่าอย่าทำให้มันมีรอยรั่วพอมีรอยรั่วแล้วสิ่งไม่ดีมันก็เข้ามา
อืม อ๋อ
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ เขาบอกว่าตามมาถึงโรงแรม
หืม
ตัวที่มาไม่ใช่ตัวธรรมดาละเพราะพูดภาษาโบราณได้
อืมอืม
แล้วผมก็ไปถามพี่ post produce นะว่าพี่พูดกันรู้เรื่องด้วยเหรอ
เออ
เขาบอกว่ารู้เรื่อง แล้วพี่เรียนภาษานี้มายังไงเขาบอกไม่ได้เรียนเขา
อ่า
อืม
อะตอนที่เขาพูดอะเขาพูดเป็นภาษาไทย
อ้าว
อ้าว
พูดภาษาไทยแต่ว่าเสียงที่เปล่งออกมา
แต่พวกเรา เป็นภาษาโบราณ
คือภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่สื่อสารกันได้
ใช่ ได้
กับสิ่งนั้น
ใช่คือเขาพูดภาษาไทยออกไปแล้วเขาได้ยินกลับมาเป็นภาษาไทย
พูดออกมายังไงพี่
คือพูดประมาณเหมือนแบบว่าแกเป็นใคร
เออ
แล้วบอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นเขาบอกว่า ฉันไม่ให้ถ่าย
เออ
เออ
พวกแกกลับไป
อืม
ประมาณนี้ฮะ
อืม
แต่ว่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาพูดภาษาไทย
เออ
และได้ยินก็เป็นภาษาไทยแต่ทุกคนที่อยู่ในกองถ่ายรวมถึง footage ด้วยนะแต่ footage ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ footage ไปถ่ายวิวอะ
อืม
วิวไว้อะถ่ายวิวไว้เผื่อใช้อะถ่ายวิวคาไว้ที่
เออ
record อยู่อะเป็นภาษานี้อยู่ภาษาโบราณ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่คุณชิงได้บันทึกเทปรายการนี้เสร็จ ทางทีมงานได้ติดต่อกับคุณชิงอีกครั้ง เพื่อขอวิดีโอที่บันทึกเสียงของนางเอก ขณะถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงร่างเอาไว้ได้ และเสียงนั้นจะเป็นยังไง เราลองไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
อุ้ยผมบอกคุณผู้ชมแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห คัดมาอย่างดีฮะ
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้น่ากลัวมาก
มาก
นี่เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ฟังประสบการณ์จากพี่ชิงนะผมไม่เคยเจอเจอพี่ชิงมาก่อนนะฮะแต่พอมาฟังพี่ชิงแล้วผมโหทำมาขนลุกเหมือนกันนะเออประทานโทษนะฮะหลังพี่ชิงนั่น ใครฮะโทษที เอาละฮะอ๋อ แล้วโทษนะมึงใส่วิกทำไมครับ อ๋อเหรอ
เดี๋ยว มันเตรียมแกล้ง
เออมันจะเห็นตอนแล้วตกใจอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เมื่อกี้พอพี่ถามหลังแต่มันเหวอเลยอ่ะเฮ้ยรู้รู้มุกรู้มุก
เออ ไม่ใช่คือคือถ้ามึงจะเตรียมแกล้งอ่ะมึงก็หลบไปในม่านหน่อย
เออ
เอาเหรอ คือมึงมายืนโจ่งครึ่มอ่ะไม่ทักก็ไม่ได้ไงเออ
เขาก็เห็นหมดดิหลบหลบหน่อย
คือมึง มึงเล่นไม่เนียนไง
นี่พี่ป๋องเฮ้ย
เฮ้ยกูเก๋า
เฮ้ยพี่ป๋องพี่ป๋อง
โถ่เอ้ย
สักนัดไหมสักนัดไหม
เออเออเอาไหมเอาไหม
เฮ้ย ปืนเหรอ
วินนิ่ง เอาพี่จริง
พี่ พี่ชิขอบคุณมากวันนี้
ขอบคุณมากพี่จริงครับ
ครับผม
โอ้สนุกสนานมากครับ
ครับ ครับ